สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แฟนช่องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคือเก่านะคะ คลิปนี้พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆอีกแล้วท่านผู้ชมจะมาปล่อยสูตรลาวพัฒนาและก็ฮานอยของงวดวันศุกร์ที่สิบห้านะคะก่อนรัฐบาลไทยออกท่านผู้ชม เปิดคลิปด้วยรอยยิ้มอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชม จะมีสูตร หวยรัฐบาลลาวของแม่ริมโขงพ่อโพชัยและกะของอาจารย์ยอดให้ได้พิจารณาคือเก่านะคะ งวดที่ผ่านมาผู้ใดได้โชคได้มาแน่เนาะค่ะเนาะลาวพัฒนา แตกเต็มๆมาตรงๆอีกแล้วนะคะ เลขของแม่ริมโขงแพรพารวย จะมาให้เบิ่งก่อนเลยนะผู้ชมแตกเทิงฮานอยแตกเทิงลาวพัฒนาอีกแล้วนะคะ ผู้ใดได้โชคได้มายินดีนำลีนะผู้ชมน้อยพิเศษนะคะแตกจังๆเข้าโตเน้นเต็มๆเลขที่ออกคือ ศูนย์สี่เก้ากับศูนย์สองน้ำชม แตกเทิงบนแตกเทิงล่างเลยนะคะ ศูนย์สองกะมาตรงๆ เก้าสี่สี่เก้ามาเน้นๆนะคะคุณผู้ชม ปังคักปังแน่นะคะรับทรัพย์รัว ห้าน้อยแล้วลาวพัฒนาเลขที่ออกคือ หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งสี่ตัวนี้มาตรงๆเนาะคุณผู้ชมบ่ผิดหวังอีหลีนะคะสำหรับสูตรแม่ริมโขง รับทรัพย์ต่อเนื่องรัวๆตั้งแต่งวดที่ผ่านมากะเขาเต็มๆลาวพัฒนาเทิงห้าน้อยน้ำชมงวดนี้สูตรแม่ริมโขงจะคัดชุดเต็มออกมาให้ได้พิจารณาคือเก่านะคะสูตรพ่อโพชัยเฮางวดที่ผ่านมา เฉียดฉิวแต้มเดียวนะคะสำหรับสูตรพ่อโพชัยนะคะที่พ่อเฮาจัดให้สองสี่นะคะเลขหนึ่งสี่พ่อเฮาส่งมาให้ที่หลังเป็นที่น่าเสียดายค่ะคุณผู้ชม พ่อเฮาบอกว่าเพิ่นมั่นใจเพิ่นได้ฟันส่งมาให้แอดมินเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าแอดมินได้ลงคลิปไปแล้วก็บ่อยากลงซ้ำซ้อนนะคะ ก็บ่เป็นหยังน้ำชมเลขพ่อเฮาเดินดีอยู่แล้วนะคะงวดนี้รุ่นใหม่น้ำชมแล้วก็สำหรับอาจารย์ยอดงวดที่ผ่านมาน้ำชม ที่อาจารย์ยอด เน้นให้น้ำชม คัดให้ มาสายวิ่งสายแลนนะคะ สำหรับเลขบนออกสามสามน้ำชมเน้นสามบนนะคะเลขวิ่งเลขแลนปังอีหลีน้ำชมเลขจับคู่หลุดไปนะคะสำหรับอาจารย์ยอดนะคะงวดนี้ จะ ให้เบิ่งแนวทางเทิงสามเซียนเลยน้ำชม เทิงสูตรแม่ริมโขงสูตรพ่อโพชัยแล้วก็สูตรอาจารย์ยอดนะคะแต่ว่าก่อนอื่นก็ไปติดตามรับชมรับฟังเสียงสัมภาษณ์ของพ่อโพชัยนะคะว่างวดนี้พ่อเฮาจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดตรงใจเจ้าของบอนะคะให้ซีเป็นช่องพิจารณาเอารับชมไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮา confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ โอ้ตามเลขพ่อเฮาให้แฟนช่องได้พิจารณาอีกแล้วนะพ่อโอ้ยเมื่อวานนี่เป็นตาเสียดายครับเนาะพ่อเนาะลาวพัฒนาเนาะ พอเฮาตอน
หนึ่งหนึ่งสี่
ตอนออก
มัน
ค่ะ
มันออกสามตัวทั้งหน้าเด้หนึ่งหนึ่งสี่เลยเด้
ค่ะโอ้เสียดายตอนลงคลิปนะพ่อตอนลงคลิปพอเฮาฟันให้แแต่สองสี่นะพ่อ พอเฮาส่งเลขมาให้ที่หลังอีกหนึ่งหนึ่งสี่
แม่น ที่หลัง
โอ้ยเป็นติดน่าเสียดายคัก เพราะ
คิดคำนวณใหม่เด้นี่
โอ้ย
เอ้า
ก็เรียกว่า
เลข
เขา
หนึ่งหนึ่งสี่
ค่ะ
โอ้ย
มามาเทิงอันเลขหกโตมาเทิงเลขสี่โตเลยนะพ่อ เอาบ่เป็นหยังเนาะค่ะงวดนี้รุ่นต่อเลยเนาะเป็นได้พ่อไปอันไปคัดไปคำนวณแล้วว่ามาแท้ๆเลยส่งมาให้หนูเบิ่งอีกรอบนึง
แม่น แม่น
โอ้ยแฟนช่องก็ได้เนาะเอาบ่เป็นหยังเนาะค่ะโดนๆจะหลุดเนาะเลขพ่อเฮาก็ได้ อ้าวสำหรับ
เออ
แฟนช่องเฮางวดนี้เฮ็ดคักๆแล้วบ่พ่อมั่นใจคักงวดนี้ก็ได้ ก่อน
มันมันก็นี่ โอ้ยโค้งโค้งสุดท้ายอีกพ่อส่งไปนั่นบ่ายโมงบ่
บ่ายสามแล้ว
หนึ่ง
ค่ะ
บ่ายสาม
แม่นโอ้ยลาวพัฒนาเพราะว่าลงปกติลงเฮาลงเทื่อเดียวไงฟันฟันคือฟันไปเลยนะบ่เป็นหยังเลขน้อยเพิ่นก็ลุ้นเรื่อยๆเนาะ
เลยส่งให้ แม่ พ่อ เบิ่งนั่งเบิ่งอีกรอบที่มันเคยออกน่ะบาดมันมาออกเรียนเลขล่าง
ค่ะ
พ่อก็เลยว่าเอ้ยมันมันมอวันพระมันเคยเป่าพ่อก็เฮ็ดหนึ่งหนึ่งหลุดแล้วเพราะว่าสูตรของพ่อมันได้จังซั่นเนาะ
เออ เออ มันมามันมามันมาห้อยเก่าว่าติพอเฮาเพิ่นคือสิมานหลายแม่นบ่พ่อเมื่อคืนนี่แหม
แม่ ได้หลายอยู่
<laughs> ถ้าเพิ่นได้เพิ่นบ่ได้ได้น้อยจักเทื่อดีพอเฮามานตลอดนะคะขั้นต่ำก็มีแต่ตัวละพันขึ้นนะพ่อโอ้ยยินดีนำอีหลีนะคะ ให้แฟนช่องได้โชคได้มานำเด้อพ่อเด้องวดนี้ก็ได้งวดนี้ฟันคักแล้วพ่อพ่องวดวันศุกร์แหมงวดนี้มีแต่คนรอคอยเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะเอาจับคู่เน้นๆเลย
พ่อว่า พ่อว่าลูกนี่ มันคือกันกับเลขไทยเด้ ตัวเดียวกัน
อ๋อค่ะ
เออ
โอ้มันมาส่งเดียวกันเลยบ่พ่อ
แม่น
ค่ะ
เพราะว่าออกวันพุธกับวันเสาร์บัดบัดที่นี่มันจะออกแล้วควรไปออกไทย
โอ
มันเป็นแนว้นั้น
ค่ะพอเฮาฟันธงคักเลยแล้วเนาะค่ะ อืม
แต่มัน ตองวดเนาะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้ เออ
อืมค่ะค่ะ
เราบอกว่าโอ้ยหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ยายผมว่าโอ้ย ไปออกตัวนั้นพ่อเราว่า
<laughs> แสดงว่ายายเพิ่นได้ทั้งหกตัวทั้งสี่ตัวบ่พ่อนี่
แม่น
โอ้ยคักอีหลีเนาะเพิ่นดวงดวงสมพงษ์กันอีหลีเนาะพ่อเนาะพ่อเฮาก็ดวงสมพงษ์กับอันช่องแพรพารวยเฮาเนาะค่ะออกนี่แทบจะบ่หลุดเลยเนาะพ่อเนาะสูตรของพ่อเฮาเดินดีคักเนาะค่ะอันนี้ก็แนวทางถ้าผู้ใดมีดวงสมพงษ์กันก็คงจะได้โชคได้หมาน
ครับ เลข นี่มันออกบ่อยๆเด้
ค่ะ โอเคคุณพ่อ
แต่ว่าข้างใน เกือบสิบ่อยากเอาดอกเนาะ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะแม่นแม่นอันนี้เพิ่นสิฟันเน้นๆแสดงว่าอันเลขใหญ่ เลขใหญ่นี่ฟันธงตัวเก่าบ่พอเลขใหญ่เฮาแหม
เลขเล่ามันก็สิออกแบบนี้สิส่งให้เจ้าสิเห็นปั๊บเลยเอ้า
ค่ะ
คือตรงกันเนาะกับเลขไทยเจ้าสิว่าได้บาด
<laughs> อ้าวบ่เป็นหยังลุ้นลุ้นเลขลาวก่อนเนาะพ่อเนาะ
เขา
เออ ให้มีทุนไปต่อยอดก่อนเนาะค่ะสำหรับคนมัก แนวทาง
แม่
ลาวพัฒนาเนาะค่ะอ้าวงวดนี้ได้ตัวใดแม่แม่แน่พ่อพ่องวดนี้จับคู่ให้แฟนช่องโลด
เออ ตัวเด่นเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยว พอเอาตัวคำนวณมาเบิ่งนับอีกก่อน
ค่ะ ฟันคักๆเด้องวดนี้เด้อ
เอ้า
<laughs>
เลขมันออกฟังฟังเลข ล่างตัวนี่ว่า
ค่ะ
หนึ่งที่บานนี้พ่อพ่อก็เลยว่า พ่อพ่อสิให้เป๋ามันสิได้ตลอดเนาะเป๋า วางมันออกตัวนั้นตัวนี้แม่นบ่พ่อก็เลยให้ไปไปหนึ่งหนึ่งสี่
ค่ะ โอ้
ถ้าเป็นจังซั่น
ปังคักปังแน่เนาะค่ะ พอเฮาก็มาตรงๆเลยเนาะเทิงหนึ่งหนึ่งเทิงหนึ่งสี่เนาะพ่อเมื่อวานนี้เนาะ
เอองวดงวดนี้ เอา เออ
ค่ะ อ่า
อ้าว
จับคู่ค่ะพ่อ
จัดเลย
ค่ะ
จัดเลยอ้าวเริ่ม
ค่ะ ได้ตัวไหนมั้งคะพ่อ
หนึ่งห้า นั่น
งวดนี้งวดนี้ได้หนึ่งห้านะพ่อ
แมน
หนึ่งห้าค่ะ
ห้าแปด
แล้วก็ห้าแปดค่ะพ่อ
ครับ แปดหนึ่ง
แล้วก็แปดหนึ่งค่ะพ่อ
ครับ สี่ศูนย์
แล้วก็สี่ศูนย์ค่ะพ่อ
เจ็ดศูนย์
แล้วก็เจ็ดศูนย์ค่ะ
สี่เจ็ด
แล้วก็สี่เจ็ดค่ะพ่อ
เลขสามตัวเนาะ
ค่ะ
สี่สามหนึ่ง
สามตัวคือสี่ สามหนึ่งค่ะพ่อ
ครับ อ้าวเริ่มเลขสองตัวหกสอง
อีกชุดหนึ่งหกสองนะพ่อเนาะเลขสองตัวนะ
หกสองแล้วหกสอง
ค่ะ
หกสองแล้วก็ ห้าห้าสาม
สามตัวคือห้าห้าสามนะพ่อ
ครับ
เดี๋ยวนะห้า ห้าสามค่ะพ่อ
ครับหมดแล้วก็คือมาโควา
อื ม
ตัวเด่นเนาะ
ค่ะ อันนี้แสดงว่าชุดสามตัวนี่สามหนึ่งกับห้าสามนี่ ผู้ใดมักกับพอเฮาตัดเลนได้เลยนะพ่อเนาะชุดสองตัวเนาะ เลย
ห้าสาม
ค่ะ
ระวังพระเป๋าด้วยนะ
เป่า
ตัวอื่นนะ
ค่ะ เป่าตัวใดละพ่อเป่านะ
เป๋าพ่อก็ยังไงห้าห้าสามไปเลยดิ
เลขสองตัวคิดว่าจะมาบ่พ่อ
สาม ห้าห้าสามสี่ห้าห้าห้าสามเนาะ
อ๋อเดี๋ยวนะ ถ้าเป่ามาจะมาห้าห้านะพ่อนะ
ครับ
โอเคกันไว้นะพ่อเนาะเลขเป่าเนาะ ชุดเดียวเนาะค่ะ อัน
เลขเด่นอัดตัวเด่นเนาะวงกลมให้
ค่ะ
ก็มี
เน้นไปที่หนึ่งห้านะพ่อ
ครับแปดห้า
ค่ะ แล้วก็ห้าแปดนะคะ
ครับ
แล้วก็
แปดแล้วก็แปดหนึ่งแปดหนึ่ง
แล้วก็แปดหนึ่งพ่อ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ค่ะพ่อ
หกสอง
หกสองค่ะ
อ่าโต๊ะเน้นๆจริงๆดอกจันสองดอกก็คือหนึ่งห้า
ค่ะ
กับแปดห้า
ครับห้าแปดนะพ่อโอเคซื้อเลขก็อย่าลืมไปแล้วก็กลับน้ำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพอเฮาก็จัดให้น้อยๆเน้นๆแล้วเนาะค่ะอ่างวดนี้พอเฮาฟันธงมั่นใจมาห้อยเก่าเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ก็ขอให้ได้ขอให้มาขอให้แตกตรงๆมาจังๆนะพ่อให้แฟนช่องได้โชคได้มานกับพ่อค่ะขอบคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนี่คือสรุปตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนะคะสูตรพ่อโพธิ์ชัย ลาวพัฒนาห้าน้อยน้ำชมทาห้าน้อยเล่นเฉพาะน้อยปกติอย่างเดียวนะคะพอเฮาฟันมาแบบนั้นน้ำชมแล้วก็งวดนี้พอเฮาคัดให้เน้นๆคือหนึ่งห้า ห้าแปด แปดหนึ่ง ศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่เจ็ดแล้วก็หกสองนะคะพอเฮาเน้นให้หาจุดห่างคือหนึ่งห้า ห้าแปดสองจุดนี้เล่น หลายกว่าหมู่นะคะเน้นหนักเลยน้ำชมแล้วก็ แปดหนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็หกสอง เป็นตัวเน้นรองลงมาน้ำชมเลขสามตัวคัดให้สามชุดสามหางคือสี่สามหนึ่ง ห้าห้าสามนะคะผู้ชม กัน ชุดหนึ่งนะคะเลขเบิ้ลคือห้าห้าน้ำชม เลข สามตัวนี้ชุดสามตัวสองชุดสองหางถ้าผู้ใดมักชอบตัดเลนได้เลยน้ำชม เอา แคปหน้าจอไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อนี่คือชุดเต็มพ่อโพชัยนะคะแล้วก็ สูตรแม่ริมโขงนะคะงวดนี้ คัดออกมาให้เน้นๆคือเก่าน้ำชมคัดชุดเต็มนะคะฟันไปที่ สามน้อยพิเศษปกติ วี ไอ พี เน้นหนักไปที่ลาวพัฒนาคือเก่าน้ำชมเดินดีหลายนะคะสำหรับสูตรแม่ริมโขงเขาเทิงน้อยเทิงลาวน้ำชม งวดนี้จัดชุดให้ เลข วิ่งนะคะน้ำชมเลขวิ่งเลขแลนนะคะ มีห้ามีหกมีสี่น้ำชมจัดใส่กันได้เลยนะคะจัดชุดให้งวดนี้มีห้าสาม ห้าสอง ห้าหก ห้าหนึ่ง หกสี่ หกสอง สองสี่แล้วก็ห้าสี่นะคะเน้นหนักให้หาชุดหาหางคือห้าสอง ห้าหก ห้าหนึ่ง หกสี่แล้วก็ห้าสี่น้ำชมอ้าวมักชอบพิจารณาได้เลยนะคะ ชุดสามตัวคัดให้สามชุดสามหางคือห้าห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสี่แล้วก็ห้าหกสอง นี่คือชุดเต็มสูตรแม่ริมโขงงวดวันศุกร์ที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะหลังจากงวดที่ผ่านมาน้ำชม รับทรัพย์กันเต็มๆเทิงน้อยเทิงลาวเลขวิ่งเลขแลนงวดที่ผ่านมาฟันตัวเดียวคือเลขสี่แตกเทิงบนแตกเทิงล่างนะคะ งวดนี้ ก็ขอให้ได้ขอให้มากคือเก่าเนาะค่ะสำหรับสูตรแม่ริมโขงน้ำชม แล้วก็ สูตรของอาจารย์ยอดน้ำชมงวดนี้ คัดออกมาให้เน้นๆอีกแล้วเนาะค่ะสูตรอาจารย์ยอด เพิ่นจัดมาให้เลขวิ่งเลขแลนฟันเจ็ดไปที่บนฟันแปดไปที่ล่างนะคะจัดชุดให้ชุดสามตัวเน้นสองชุดสองหางคือสามเจ็ดหนึ่งกับสามเจ็ดสองนะคะ กันชุดหนึ่งคือสี่เจ็ดศูนย์น้ำชม เลขสามตัวสามชุดสามหางนะคะมักชอบพิจารณาเอาชุดสองตัวคัดให้สามชุด คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดศูนย์นะคะเน้นหนักสองชุดสองหางคือเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองเน้นเน้นน้ำชมชุดสี่ตัวอาจารย์ยอดคัดให้สามชุดสามหางคือเก่าคือแปดสามเจ็ดหนึ่ง สี่สี่เจ็ดศูนย์ สามสามเจ็ดสองน้ำชม นี่คือชุดเต็มของอาจารย์ยอดน้ำชมมักชอบกับเซียนท่านใดพิจารณาเอานะคะ งวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสียงโชคเสียงลาภนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัย โชคโชคมันมันในห้องปังกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ